สวัสดีค่ะ น้องซีนะคะ วันนี้น้องซีจะมาแนะนำวิธีการ Claim Owner Right ค่ะ จะสังเกตว่าทุกๆวันพุธหลังเที่ยงคืน หรือเช้าวันพฤหัส เมื่อเราล็อกอินเข้ารหัสมาแล้ว จะเห็นปุ่มตรงมุมสีฟ้าให้เรากด Claim Owner Right นะคะ อย่าลืมเข้ามากดรับสิทธิ์กันเป็นเจ้าของที่เราได้มาฟรีๆทุกๆสัปดาห์ค่ะ ถือเป็นผลพลอยได้ที่เราไม่ควรพลาดเลย โอกาสในการเป็นเจ้าของสิทธิ์ร่วมกับแพลตฟอร์ม Afigo และ Miggster ค่ะ ตรงนี้เรายังสามารถเห็น Owner Right ของเราได้ด้วยนะคะ ตัว A คือ Afigo และตัว M คือ Miggster ค่ะ ตอนนี้นะคะ Afigo ค่ะ ได้เติบโตไปอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของต่อหนึ่งสิทธิ์ของเขา มีมูลค่าอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ยูโรค่ะ และ Miggster ค่ะ เขาเติบโตไปแล้วอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของต่อหนึ่งสิทธิ์ของเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เซนต์ค่ะ และเรายังสามารถมองเห็นมูลค่า Owner Right ของเราได้ด้วยนะคะ และมีเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครได้เข้าไปอ่านข่าวสาร จะเห็นได้ว่าเรามีการเฉลิมฉลองครบรอบ สอง ล้าน user กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ด เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ สมาชิกท่านไหนที่ต้องการอัปเดตข่าวสารข้อมูล สามารถเลือกกดตรงเมนู News ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องซีขออนุญาตเข้าไปกดรับเคลม Owner's Right กันก่อนค่ะ เป็นผลประโยชน์ประจำสัปดาห์ของตัวเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ